ทันปะ แล้วนะครับ
เดี๋ยวอยากจะให้ท่านนายกได้กล่าวขอบคุณชาวชุมชนศรีสำราญด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอขอเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอ ขอชมเชยจริงๆนะในสิ่งที่ ความเสียสละของคณะกรรมการ เอส เอส แอล ทุกท่านนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันมันบ่งบอกถึงศักยภาพของคณะกรรมการความตั้งใจ ในการที่จะมาทำงานศรีสำราญผมว่าน่าน่าน่าจะภูมิใจในสิ่งที่กรรมการของพวกท่านมีอย่างนี้นะช่วยปรบมือให้กับเจ๊พิมพ์ในฐานะประธาน ทางชุมชนศรีสำราญมอบมาหมื่นหนึ่งเดี๋ยวผมก็ มาและอาย กรรมการให้มาทั้งหมื่นเดี๋ยวผมสมทบอีกหมื่นเป็นสองหมื่นเลยให้กันเลย
ในการ ประกอบโครงการ หยอดน้ำเหรียญที่ชุมชนศรีสำราญมีมติจากคณะกรรมการเห็นชอบ จึงได้นำเงิน หนึ่งหมื่น บาท บริจาคผ่านท่านนายก วิโรจน์ คณูวัฒนา นายกเทศบาลเมืองสองพี่น้อง เพื่อไปมอบผ่านให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกทีหนึ่ง